สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รักที่ปลอดภัยคือรักที่ผู้ใหญ่เปิดใจให้กับลูกหลาน วันนี้ท่านจะได้พบกับค่ายครอบครัวพลังบวก อุดรธานีของเรา จะมันสนุกและมีความสุขแค่ไหน โปรดติดตามได้เลยค่ะ
มาที่แรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ แต่พอได้มาเรียนรู้ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็คือสนุกมากค่ะ แล้วก็มีความสุขมาก ก็คืออะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำค่ะ ฐานแต่ละฐานก็คือแปลกใหม่จากกิจกรรมต่างๆ ที่หนูเคยเข้าร่วมมานะคะ อย่างเช่น ฐานไข่ค่ะ ก็คือไข่จริงๆ แล้วมันแตกมันก็คาวมากค่ะ แล้วก็จะมี ฐานที่หนูได้ร่วมอยู่กับแม่ค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เห็นแม่ยิ้มแม่มีความสุข แม่หัวเราะอย่างนี้ค่ะ หนูก็มีความสุขไปด้วย แล้วก็หวังว่าอยากให้แม่ยิ้มหัวเราะแบบนี้ไปนานๆค่ะ แล้วก็หนูรักแม่นะคะ
君の虜になってしまえばきっと。
เป็นยังไงยายหมวย
เอ้า มามื้อนี้ก็ได้เข้าค่ายก็ดี
แม่นอยู่เนาะ
แม่นแม่น
อันเจ้ามาแต่โรงเรียนชัยวานเนาะ
มาแต่ทุ่งฝนวิทยาคาร
ทุ่งฝนเป็นยังไงกิจกรรมดีใจเนาะลูกได้มาน่ะเนาะ
เอ้าดีใจแล้วเนาะ
อืมกิจกรรมก็ดีดีเด้อืม
ที่ได้เป็นตัวแทนหมู่
ม่วนหลายมื้อนี่น่ะทั้งม่วนทั้งเมื่อย
ไอ้วิทยากรมันก็ดีเนาะ เพิ่นให้ความสุขให้แม่นจ้ะ
แม่นเว้าก็ดีแม่น
แม่น
ลูกเฮาก็ม่วนเนาะ
แม่นจ้ะ
เล่นเกมเล่นหยังก็ดูสดชื่นแล้วก็ร่วมกิจกรรมแม่จังหมู่เฮาก็ม่วนเนาะร่วมกิจกรรมก็โอ้ม่วน
แม่นแม่น แม่นจากที่เราบ่เคยได้ออกกำลังกาย เราก็ได้มาซ้อมมาเต้นมาหยังจากที่เราอยู่บ้านเราบ่ค่อยได้เฮ็ด
แม่น แม่น ถูกต้อง
แม่นบ่ล่ะเฮ็ดแต่งานบ้าน
แม่นวันนี้จริงมาเห็นลูกแล้วเฮาก็สิเอากลับไปพัฒนาหมู่บ้านเฮาเนาะว่า
อ๋อ แม่นแม่นค่ะ
ไปให้ให้แบบว่า ดีขึ้นหั้นนะจากที่มีเด็กน้อยติดยงติดยาหลายๆเราอาจจะไปพัฒนาไปแบบเว้ากับเขาได้จังซี้นะเนาะ
อืม จ้ะ จากที่เราบ่เห็นลูกเราบ่ค่อยกล้าแสดงออก เราก็มาเห็นมื้อนี้ล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้า
มื้อนี้ที่เพิ่นเฮ็ดได้ดีคัก
มาอบรมครั้งนี้เขาร่วมกับอบรมชอบมากฉ่ำเป๊ะความรู้เยอะองค์ประกอบแน่นแล้วก็สิ่งสำคัญได้เทคนิคการสร้างเครือข่ายกับผู้คน love มากค่ะและอย่างยิ่งในฐานะของความเป็นครูเนาะเนื้อหาเราก็อยากจะขยายผลจากความรู้ตรงเนี้ยไปถึงนักเรียนของเราเพราะว่าด้วยความที่พื้นฐานครอบครัวของเด็กเติบโตมาไม่เหมือนกันบางสิ่งที่เราได้จากตรงนี้ก็จะนำไปขยายผลใช้กับลูกๆนักเรียนของเราและจะเป็นผลอย่างยิ่งถ้าเขา เราเนี่ยนำเอาไปส่งต่อกับครอบครัวของเราได้ด้วยเรามาอบรมครั้งนี้คือเยี่ยมมากหลายคนมาอบรมแต่บางรอเล่นนะคะบางคนก็มาอบรมเหมือนกันต้องขอบคุณการจัดค่ายครั้งนี้มากว่า happy มากฉ่ำความรู้แน่นกับข้าวอร่อยสนุกสนานเต้นฉ่ำขอบคุณมากค่ะ
ว้าวมากเลยค่ายครอบครัวพลังบวก วันนี้เรามา ทำกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมที่เลิศมากและไม่เคยซ้ำรูปแบบ มาทุกครั้งเราจะได้รับสิ่งดีๆกลับไปทุกครั้ง โดยมีวิทยากรที่น่ารักทุกคนหน้าตายังคงเดิมหล่อเหลาเหมือนเดิมวันนี้นะคะขอขอบคุณวัฒนธรรมจังหวัดที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ทำให้พวกเรานั้นได้มาเจอกันและมีความหวังร่วมกันในการพัฒนาต่อ
และนี่คือสิ่งดีๆของครอบครัวพลังบวกของเราที่มีวิทยากรกระบวนการใช้จิตวิทยาเชิงบวก